เมื่อ 3 ปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในคลินิกจิตเวช เธอนั่งนิ่ง ๆ อยู่ที่มุมห้อง ใส่เสื้อยืดสีซีด กระเป๋าผ้าขาดๆใบหนึ่งวางข้างตัว คุณหมอบอกว่า เธอไม่พูดอะไรเลยเกือบ 20 นาที แค่น้ำตาไหล เงียบ ๆ เหมือนคนที่หมดแรงจะขอความช่วยเหลือแล้วจริง ๆ ตอนนั้นเธอเพิ่งโดนเลิกจ้างจากงานที่ทำมาเกือบ 10 ปี พ่อเสีย สามีทิ้ง ลูกสาววัย 7 ขวบต้องย้ายไปอยู่กับยาย และตัวเธอก็หายจากโลกโซเชียล เงียบจากเพื่อน เหมือนโลกทั้งใบก็ลืมว่าเคยมีผู้หญิงคนนี้อยู่ วันนั้นเธอพูดแค่ประโยคเดียว หนูไม่ได้อยากตาย แต่หนูแค่อยากให้มันหยุด คำพูดนั้นมันไม่ใช่เสียงของความอ่อนแอ แต่มันคือเสียงของคนที่รับมือกับทุกข์มากเกินไป โดยไม่มีใครมองเห็น เหมือนบ้านที่ไฟกำลังไหม้ แต่ไม่มีใครรู้เพราะควันมันเงียบ และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมด เรื่องของผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่วันหนึ่งจะเข้าใจว่า ทุกข์มันไม่ใช่ศัตรูของเราเลย แต่มันคือสัญญาณที่ชีวิตพยายามส่งมาให้เธอรู้ว่า บางอย่างกำลังไม่ไหวจริง ๆ เธอชื่อพิมพ์ คนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ชีวิตก็เหมือนใครหลาย ๆ คน ตื่นเช้า ส่งลูกไปโรงเรียน ขึ้นรถเมล์ไปทำงาน กลับบ้านมาก็รีดผ้า ล้างจาน อ่านนิทานให้ลูกนอน ไม่มีใครรู้หรอกว่าพิมพ์มีฝันเล็ก ๆ อยากเปิดร้านขนม เธอชอบทำบราวนี่ ชอบกลิ่นกาแฟตอนเช้า แต่ฝันมันก็ถูกพับเก็บไว้ใต้ภาระชีวิต พอสามีบอกว่าทำงานบริษัทมั่นคงกว่า และเธอก็เลือกครอบครัวก่อนตัวเองเสมอ ช่วงแรก ๆ สามีเธอก็ดีนะ แต่พอเริ่มมีหนี้ เริ่มเหนื่อยจากชีวิต เขาก็เริ่มหายไปทีละนิด ทั้งกายและใจ จนวันหนึ่งเขาทิ้งแค่ข้อความว่า ขอโทษ พี่ไม่ไหวแล้ว แล้วหายไปเลย พิมพ์เคยเป็นคนที่ยิ้มเก่งนะ แต่หลังจากวันนั้นรอยยิ้มของเธอมันก็เหมือนรอยร้าว ทำงานแบบเครื่องจักร ฝืนแบบคนที่ไม่รู้ว่ากำลังฝืน จนร่างกายเริ่มเจ็บโดยไม่มีสาเหตุ เริ่มนอนไม่หลับ แต่ตื่นมาก็ยังต้องทำเป็นเข้มแข็ง จนวันที่พ่อจากไป เธอเดินออกจากงานไปเงียบๆ ไม่พูดกับใคร กลับถึงบ้านก็ไม่มีใครรออยู่แล้ว ลูกก็อยู่กับยายที่ต่างจังหวัด ไม่มีใครเห็นเธอล้ม พอเธอล้มเงียบๆ เหมือนคนที่ไม่อยากรบกวนใคร ทั้งที่ใจลึกๆของเธอ ก็อยากให้ใครสักคนหันมาเห็นว่า เธอเหนื่อยแล้วจริงๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิท เธอก็เดินไปที่คลินิกวันนั้น วันนั้นเองที่ชีวิตกำลังจะบอกเธอว่า พิมพ์ ทุกข์ที่เธอเจอไม่ได้มาเพื่อลงโทษเธอ แต่มันมาเพื่อเตือนเธอว่า ถึงเวลาแล้วที่เธอจะฟังเสียงตัวเองบ้าง ตอนที่คุณหมอบอกว่าพิมพ์มีอาการของภาวะซึมเศร้าระดับปานกลาง เธอไม่ร้องไห้ ไม่ตกใจ แค่พยักหน้าเบาๆ เหมือนคนที่ได้ยินคำตัดสินจากใจตัวเองมาก่อนหน้านั้นนานแล้ว วันนั้นคุณหมอไม่ได้ให้ยาเยอะ แต่ให้สมุดเปล่าเล่มหนึ่ง พร้อมกับประโยคเดียวว่า ทุกครั้งที่รู้สึกไม่ไหว ลองเขียนให้มันไหลออกมา พิมพ์ไม่ได้เขียนอะไรทันทีหรอก แต่พอผ่านไปหลายวัน คืนหนึ่ง เธอก็หยิบสมุดเล่มนั้นขึ้นมา เขียนแค่ประโยคเดียว หนูเหนื่อยจัง แต่หนูยังอยู่ แค่ประโยคนั้น น้ำตาก็ไหลโดยไม่รู้ตัว เหมือนหัวใจเธอค่อยๆได้ยินเสียงของตัวเองอีกครั้ง หลังจากนั้นพิมพ์เริ่มเขียนบ่อยขึ้น เขียนความเศร้า เขียนความกลัว เขียนความโกรธ และวันหนึ่งเธอก็เขียนว่า ทุกข์มันไม่ใช่ศัตรูเลยนะ มันคือเพื่อนที่มาตบไหล่แล้วกระซิบว่า เธอลืมดูแลตัวเองไปหรือเปล่า เธอเริ่มกลับมานั่งดื่มกาแฟยามเช้า เริ่มทำขนมเล็กๆขายให้เพื่อนบ้าน เริ่มโทรหาลูก เริ่มยิ้มให้แมวที่เดินมานอนตากแดดตรงระเบียง ไม่มีปาฏิหาริย์ ไม่มีใครมาเปลี่ยนชีวิตเธอ มีแค่ตัวเธอเองที่เริ่มฟังเสียงทุกข์ แล้วเลือกไม่กลัวมันอีกต่อไป ทุกข์ไม่เคยอยากทำร้ายเรา มันแค่อยากให้เราหยุดวิ่ง หยุดฝืน แล้วหันกลับมาฟังตัวเองให้มากพอ
ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ผิดปกติในชีวิต มันคือส่วนหนึ่งของการมีชีวิตต่างหาก เหมือนเวลารถมีไฟเตือนขึ้นมาว่า เครื่องยนต์ร้อน เราไม่ควรโมโหไฟเตือนนั้น แต่ควรขอบคุณมันด้วยซ้ำ เพราะมันช่วยให้เรารู้ว่า ถึงเวลาต้องจอดและเช็คเครื่องแล้วนะ พิมพ์เคยโกรธความทุกข์มาก เธอคิดว่าทำไมต้องเป็นเธอ ทำไมต้องสวยซ้ำซ้อน ทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจ แต่พอเธอเริ่มหยุดหนี เริ่มนั่งนิ่ง ๆ อยู่กับมัน เธอถึงเริ่มได้ยิน เสียงในใจตัวเองชัดขึ้น เราหลายคนพยายามวิ่งหนีทุกข์ด้วยการทำให้ตัวเองยุ่ง ทำงานไม่หยุด เที่ยวไม่พัก เลื่อนหน้าจอไปเรื่อย ๆ แต่ยิ่งหนี เราก็ยิ่งไม่รู้ว่า แท้จริงแล้ว เราเจ็บตรงไหน เพราะบางทีทุกข์ไม่ได้อยากให้เราทรมาน แต่อยากให้เราถามตัวเองว่า เรายังใช้ชีวิตที่ตรงกับหัวใจตัวเองอยู่หรือเปล่า ผมมีเพื่อนคนหนึ่ง เคยเป็นผู้จัดการบริษัท เขาเก่งมาก แต่วันหนึ่งก็เครียดจนล้มกลางออฟฟิศ หมอบอกว่าร่างกายเขาทรุด เพราะสะสมความเครียดมานาน พอได้พักรักษาตัว เขากลับมานั่งทบทวน และพูดประโยคที่ผมไม่มีวันลืม ความเครียดของเรา มันไม่ได้จะฆ่าเราหรอก แต่มันอยากให้เราหยุด แล้วถามว่า เรายังรักสิ่งที่เราทำอยู่จริงๆไหม ทุกข์ไม่ใช่ศัตรูครับ ทุกข์คือสัญญาณ ที่บางทีมันมาในรูปของความเศร้า ความเหงา ความล้า หรือความเจ็บ แต่มันมาเพื่อบอกว่า ชีวิตเรามีบางอย่างที่ต้องดูแลมากขึ้น อาจเป็นร่างกาย อารมณ์ หรือหัวใจตัวเองที่กำลังถูกละเลย ในพุทธธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกข์มีไว้ให้รู้ ไม่ได้มีไว้ให้โทษ แต่มีไว้ให้รู้เท่าทัน เพราะเมื่อเรารู้เท่าทันทุกข์ เราก็ไม่ต้องตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป ทิมไม่ได้หายเศร้าในวันเดียว แต่เธอเริ่มหายจากการไม่เข้าใจตัวเองทีละนิด แล้วนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพจากทุกข์ วันนี้พิมเปิดร้านขนมเล็กๆ อยู่หน้าบ้าน ไม่ใหญ่ ไม่ดัง ไม่รวย แต่ทุกเช้าเธอได้ตื่นขึ้นมา ชงกาแฟ เปิดเพลงเบาๆ ทำบราวนี่ให้ลูกค้าประจำ แล้วเธอก็ยิ้มได้ ยิ้มจากข้างในจริงๆ เธอยังเขียนไดอารี่เหมือนเดิม แต่ประโยคล่าสุดที่เธอเขียนไว้เมื่อวานคือ หนูยังมีทุกข์นะ แต่หนูไม่กลัวมันแล้ว หนูฟังมัน แล้วค่อยๆเดินไปพร้อมกับมัน บางคนอาจคิดว่าการไม่ทุกข์เลยคือความสุข แต่จริงๆ แล้ว ความสุขคือการไม่วิ่งหนีทุกข์ต่างหาก ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจ หรือกำลังต่อสู้เงียบๆอยู่คนเดียว อยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ได้แปลก คุณไม่ได้อ่อนแอ คุณแค่เจอกับสิ่งที่คนธรรมดาคนหนึ่งจะรู้สึกได้ และมันไม่ผิดเลยที่จะทุกข์ แค่ลองหยุด แล้วฟังเสียงข้างในให้ดีๆ เพราะบางทีความทุกข์ที่คุณเจอ อาจแค่เป็นสัญญาณจากใจคุณเอง ที่อยากบอกว่า ถึงเวลาหันกลับมากอดตัวเองสักทีแล้วนะ ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู มันแค่มาเตือนว่า คุณก็สำคัญไม่แพ้ใครในโลกนี้